ละครสั้น FC เรื่อง ผีทะเล เคนอิจิ เด็กหนุ่มหน้าตาดี แต่นิสัยก้าวร้าวและเกเร จนเพื่อนๆในโรงเรียนไม่มีใครอยากจะคบแม้แต่คนเดียว วันๆ เคนอิจิไม่ตั้งใจเรียน แถมยังชอบแซวคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย เช้านี้ก็เช่นกัน เขาจะแซวทุกคนไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เขาไม่เคยหยุดที่จะพูด และแพร่มทุกอย่างที่เขาอยากจะพูด เฮ้ย น้องสาวว่าไงจ๊ะ สวัสดีจ้า อยากได้เบอร์พี่ไหม ว่าไงยีหัวชมพู เฮ้ย วันนี้ไม่ได้เหยื่อเลยสักคนเดียว ไม่มีใครตกหลุมฉันเลยเหรอเนี่ย หรือว่าฉันอาจจะนั่นไง <laughs> มาแล้วอีกคนนึง ว่าไงจ้าเบบี เบบีกินข้าวกับพี่ไหมจ้าวันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง หรือจะเลี้ยงพี่ก็ตามใจนะ โอ้สุดสวยแมลงวันหัวเขียวของพี่ นี่นี่นี่ไปกินข้าวไหมเดี๋ยวเลี้ยงเอาหรือเปล่า
นี่เคนอิจิ เธอพูดอย่างนี้มาหลายปีแล้ว สรุปฉันก็เลี้ยงเธอทุกวัน เธอไม่เคยเลี้ยงฉันเลยนะ เฮ้ยห่วยแตกผู้ชายอะไรไม่รู้ ไปดีกว่า ไปแล้วนะจ๊ะฮี
โถเอ้ย เรื่องแค่นี้เอง ว่าไงเชอรี่ โอ้โหย มาทุรสชื่ออะไรเนี่ยเชยเป็นบ้าเลย เฮ้ย วันนี้ ว่าแต่เมื่อเช้าแม่ให้ตังมาแค่ยี่สิบบาท จะพอยาไส้ที่ไหน โอ้โห แต่ละคนขาวหมวยสวยเอ็กซ์เซ็กซี่สระบึ้มหึมเฮ้ย ได้แค่มองมองมอง ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย แฟนก็ไม่มี เฮ้ย เกิดเป็นฉัน ลันทดนะชีวิต หล่อ แต่จนใครๆก็ไม่สนใจ เฮ้ย เอาไงดี นี่นี่นี่ นี่เธอ เฮ้ย แต่บ้าเอ้ย อยู่มาตั้งหลายปี ยังจำชื่อฉันไม่ได้อีกเหรอ ชิ อีบ้า ก็เธอไม่สวยพอไงยีแว่นเอ้ย ถ้าฉันจำชื่อเธอได้ป่านนี้ฉันก็สอบได้ที่หนึ่งแล้วสิ เฮ้ย นอกจากความหล่อ อย่างอื่นฉันไม่มีเลย จน โง่ เฮ้ยเครียด เออ ช่างมันเถอะเหล้าฉันไม่กิน หิวข้าวจังเลย มื้อเช้ากินก็หมดแล้วเนี่ย ใช่ ฉันต้องไถตังค์ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน ห้องเรามีแต่คนรวยๆทั้งนั้นนี่นา ขอสักสิบยี่สิบคงไม่สะเทือนหรอกนะนี่ เออเธอชื่ออะไรนะ ฉันจำไม่ได้น่ะ
เฮ้ย ไอ้คนบ้า อยู่มาตั้งหลายปีแล้วจำไม่ได้ ยี นี่ แกทำอะไรฉันเนี่ยหืมไอ้บ้ากาม ไอ้ลามก
โทษที โทษที ไม่ได้มีเจตนาแหม เออเธอ สายใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ฉันไอรินหยะเฮ้ย มีอะไร
ฉันอยากจะขอตังค์เธอสักยี่สิบได้ไหม ยี่สิบ ถ้าเธอไม่ให้ ฉันจะ อืม ทำอะไรดีนะ ขอยี่สิบหยิบมา นี่คือการปล้น
ฉันอยู่ทางนี้อิตาบ้า นี่ ยี่สิบ ขอกันดีๆก็ได้นี่นา ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ
ก็ขอดีๆแล้วเธอไม่ให้ ไปดีกว่า ยี่สิบทำเป็นงก โถ่เอ้ย ผู้หญิงอะไร ไม่สวยหรือยังขี้งกอีกดูสิเนี่ย หน้าตาจมูกรวมกันเป็นที่เดียวกันแล้ว เฮ้ย ไปดีกว่า ผู้หญิงอะไร หายใจทั้งเหงือกหรือเปล่าเนี่ย เหงือกถกเหลือเกิน เฮ้ย หาความสวยไม่เจอ งกเข็ม น้องสาว สวัสดีจ้า น้องสาว น้องสาว ขอยี่สิบได้ไหมอ่ะ
นี่อย่าไปให้เลยนะ ปากจัดอย่างเงี้ย อย่าไปให้เลยพวกเรา นี่ ฉันจะทำกลุ่มแอนตี้เธอ อีกคนบ้ากาม ไอ้คนลามก ไอ้คนเลว ฉันจะแฉให้ทั่วโรงเรียนไม่ให้ใครคบแก ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครคบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจะทำเพจแอนตี้แก เอ่อ ฉันทำอะไรกันดี เฮ้ย อย่าพึ่งสิ รอด้วย ฉันยังไม่คิดชื่อเพจไม่ถูกเลย
พูดจบหรือยังเยปาปิรันย่าดูปากเธอช่างแหลมคมเหมือนกรรไกรยิ่งนัก แล้วแต่เลยเธอจะทำอะไรมันก็เรื่องของเธอ ปากปลาเหม็นไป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 ผู้หญิงโรงเรียนนี้หาสวยออกเยอะแยะ เธอสองคนนอกจากขี้เหร่แถมยังงกฉันไม่อยากจะคุยด้วยหรอกไปเลยไป ชิวชิวชิว
หืม ฝากไว้ก่อนนะ เคนอิจิ แล้วเจอกัน
อย่าลืมมาเอาคืนนะจ๊ะไม่เหงือกถกโอ้ยโรงเรียนนี้นี่ เฮ้ยฉันไม่อยากเรียนแล้ว ฉันไม่อยากเรียน เฮ้ยว่าแต่เมื่อกี้พวกหล่อนทำเงินตกตั้งสามสิบบาท <laughs> เอาไปกินขนมดีกว่า นี่ไง เฟรนช์ฟราย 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 เฮ้ย ฉันก็อยากกินแมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี พิซซ่า เอ็ม เค ฉันอยู่ทีมลวกหรือไม่ลวก เพราะฉันไม่เคยรู้ ว่ามันอร่อยแค่ไหน แม่ แม่ไม่เคยพาฉันไปกินเลย วันๆก็ทำแต่งาน ฉันเกลียดแม่ เกลียด เกลียดจริงๆ ทำไมต้องให้ฉันเกิดมาจนขนาดนี้ด้วย เฮ้ย ฉันเบื่อฉันลาออกจากโรงเรียนดีกว่าฉันไม่เรียนหนังสือแล้ว กินนี่ก็กลับบ้านแล้ว เฮ้ย เบื่อจริงๆไปดีกว่าลาก่อนนะไซโยนาระ ฉันไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้ เฮ้ย ทำงานเพื่อจะได้เงิน ฉันจะได้รวย เฮ้ย พูดไป อยู่โรงเรียนก็ดีนะ ไถเงินเพื่อนๆไปวันๆคนละสิบบาทห้าบาทสิบบาทห้าบาท เฮ้ยไปหาแม่ดีกว่าแม่แห่งชาติ <laughs> เป็นแม่อีกแล้วแม่ของทุกคนเลย สวัสดีค่ะแม่ ผมมีข่าวดีจะมาบอกค่ะแม่
ข่าวดีอะไรของแกไอ้ก๊อฟแกบอกฉันมาสิข่าวดีอะไร ฮะแกสอบได้ที่หนึ่งหรือไงหรือแกได้ทุนการศึกษาจากที่โรงเรียนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
แม่บอกกี่ทีแล้วว่าไม่ให้เรียกชื่อนี้ ฉันชื่อเคนอิจิแม่จำไว้ด้วยนะฉันชื่อเคนอิจิ ก๊อบก๊อบอะไร ช่อยไม่มีใครก็ชื่อแบบนี้แล้วแม่ ที่ฉันจะบอกข่าวดีแม่ก็คือฉันได้ลาออกจากโรงเรียนแล้วฉันไม่เรียนหนังสือฉันเบื่อฉันอยากจะทำงานฉันจะช่วยแม่ขายของเราจะได้รวยด้วยกันฉันจะจะไปกิน โอ๊ย พูดผิดพูดใหม่ดีกว่าฉันอยากจะไปกินของอร่อยๆฉันอยากจะไปเที่ยว ฉันเบื่อเข้าใจไหมแม่
โอ๊ยไอ้ลูกโง่ ออกมาทำไม ฮะแกอยู่ขนาดนี้แล้วเรียนมาขนาดนี้แล้วหนังสือแกยังอ่านไม่ค่อยจะออกบวกเลขแกก็ยังมาทำไม่ค่อยจะได้แกจะออกมาทำอะไรหืมสมองยังแก มาขายของรับรองทอนเงินผิดตลอด นี่ฉันพูดกับแกดีๆนะกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้เลยแกอย่าเอาความโง่มาสู่ร้านฉันเข้าใจไหมกลับไปเรียนหนังสือ เฮ้ยไม่น่ามีลูกโง่ๆอย่างแกเลยเพราะฉันได้ผัวโง่ไงฉันก็เลยได้ลูกโง่อย่างแกไปเลยไปเลยถ้าไม่เรียนหนังสือแกจะไปไหนก็ไป อีลูกโง่
ทำไมแม่ต้องด่าไปถึงพ่อด้วยล่ะที่พ่อเขาทนไม่ได้ก็เพราะปากแม่นี่ไง เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยชีวิตฉัน ไม่อยู่มันแล้วโลกนี้ ไปเลยไปไหนดีนี่ไงใช่ คนที่เขาเครียดเขาเบื่อเขาต้องไปไหนกันทะเลไปเที่ยวเหรอไม่ใช่ ฉันจะไปทำอะไรที่ทะเล เฮ้ยรถคุยเดี๋ยวชนฉันตายยังไม่อยากตายตอนนี้นะ อืมเรียกร้องความสนใจสักหน่อยดีกว่า เผื่อจะได้ตังค์ใช้สักร้อยสองร้อย เฮ้ยทะเลนี่มันช่างเงียบสงบเหลือเกิน ว่าแต่ ไม่มีคนมาเที่ยวทะเลเลยเหรอเนี่ย แล้วถ้าฉันจมน้ำไปใครจะมาช่วยฉันล่ะ เฮ้ยชีวิตไอ้ก๊อฟเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิฉันชื่อเคนอิจิ เฮ้ยดูสิเนี่ยเงียบเหงามากเลย เอายังไงดีวะ ลงไปตอนนี้รับรองลอยอืดแน่อีกสามวัน เฮ้ย เออช่างมันเถอะ เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ โอ้โห ฝูงปลา แม่ไม่เคยพามาเที่ยวทะเลเลยไม่รู้เลยนี่นา ว่าทะเลมันมีปลาด้วย โอ้โห จับไปกินดีกว่า เฮ้ย นั่นมันปลาอะไรน่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอย ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาฉลาม ฉันจะได้เอาหูไปกินก็วันนี้แหละ โอ้โหยปลาฉลามปลาทูน่า โอ้โห เต็มทะเลเลย ฉันจะจับไปขายเราจะได้รวย บ้านเราจะได้รวย เฮ้ย ขอกินสดๆก่อนละกันนะ โหยทำไมเนื้อมันช่างสดอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไปฝากแม่ซะหน่อยแล้ว โอ้โหยน้ำโคตรเย็นเลย โหยปลา ปลา ปลาจ๋า ปลา โหยฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ่ะ นี่สินะ เขาเรียกว่าเปิดโลกกว้าง เฮ้ย ทำไมเราจะต้องฆ่าตัวตายด้วยล่ะ ทำไมเราจะต้องคิดไม่ดี ในเมื่อโลกเรามันมีอะไรดีกว่าที่เราคิด เฮ้ย เย็นจังเลย ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย ที่มาว่ายน้ำในทะเล โอ้โห สดชื่น เฮ้ย นั่น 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 รถ รถจักรยาน โอ้โห ฉันอยากได้ โหย ใครเอารถมาทิ้งเนี่ย โหย ขับกลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้ย ความสุข ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตาย หลังจากนั้นเคนอิจิ ก็ได้อยู่ที่แห่งนี้ตลอดไป ฉันเป็นผี ผีทะเล <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย